ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนอุตุฉบับที่ สี่ ประกาศรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนรับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้ พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติในช่วงสายของวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนรายชื่อจังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือนออกมาเป็นฉบับที่สี่แล้วนะครับ เตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยมีผลกระทบจนถึงในวันพรุ่งนี้ แปด มีนาคม โดยพื้นที่ฝนจากพายุฤดูร้อน ในวันนี้ เจ็ด มีนาคม จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร บุรีรัมย์ นครราชสีมา อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ